สวัสดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานประตูกระจกอลูมิเนียมพร้อมเหล็กดัดค่ะ หน้างานเป็นแบบนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้เป็นชั้นหนึ่งของบ้านลูกค้า เป็นที่ดินของเขาเอง เขารีโนเวทบ้านนะคะ หน้างานจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตรงนี้เป็นชั้นหนึ่งเป็นประตู กระจกอลูมิเนียมพร้อมเหล็กดัด บานติดตายสอง บานเลื่อนแยกกลางสอง เป็นแบบนี้นะคะ เป็นงานเหล็กดัดอบขาวนะคะ แบบนี้เลย ลูกค้าเป็นสายมูค่ะ ชอบบูชาพระพิฆเนศนะคะ เขาจึงสั่งตัดงานเลเซอร์ เป็นรูปพระพิฆเนศผสมกับสัญลักษณ์ของโอมนะคะ ที่แปลว่าความสุขนะคะ การใช้งานเป็นแบบนี้ค่ะ ลูกค้าจะมีมือจับให้นะคะ นอกในจะมีหูช้างล็อกให้นอกใน แล้วก็จะมีกุญแจล็อกให้ทั้งหมดสามดอกนะคะ สามารถไขจากข้างนอกเข้ามาข้างในและข้างในออกไปข้างนอกได้ มีมุ้งลวดถอดล้างทำความสะอาดได้ การใช้งานแยกกลางแบบนี้ค่ะ เปิดรับลมโฟโฟเลยนะคะ รับลมแต่ไม่ต้อนรับยุง ไม่ต้อนรับขโมยนะคะ ปิดไปแบบนี้ค่ะ ล็อกได้นะคะ แบบนี้ นี่คือเราล็อกแล้วนะคะ แยกไปแบบนี้เลย